สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยีวันพัดซองเลเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยกับพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางของ ผีน้อยให้โชคมาฝากด้วยค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเอาใบสีแดงลง หาสีฟ้ามาพองวดนี้เจอสีฟ้า เอาสีฟ้าลงให้ก่อนเลย ก็บ่ฮู้ว่าสีแดงสิมีมาบ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฟันเป็ดชนอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แปดศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปด แปดแปดเจ็ดแปด เก้าแปด เลขสามตัวแปดเก้าศูนย์แล้วก็แปดเก้าหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชนอาจารย์นตตีชนหลายสำนักชนทุกสำนักเลยแปดนี่ค่ะพี่น้อง ดังทั่วฟ้าเมืองไทยบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มาเด้อค่ะ มันดังหลายปานนี้ แต่ตามสถิติที่ผ่านมานี่คือ ถ้า เลขอันเลขดับเลขดังนี่มักสิ ออกตลอดเลยสำหรับปีที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขได้อันเลขได้ดังนี่เลขได้ใจเครื่องนี่ ออกดีแท้ๆ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ผีน้อยให้โชคด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของบ้านไผ่เมืองพลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับบ้านไผ่นี่บ่ชนนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นให้สามห้าสามหก สี่ห้าแล้วก็สี่หกเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหก แปดห้าแล้วก็แปดหกมาชนแปดห้าแปดหกมาชนแปดอยู่สองหางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ขออนุญาต นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกับพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้ะ ใครรักใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับบ้านไผ่เมืองพลค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆแนวทางอ่าที่เพื่อนๆชอบเพื่อนๆมักเพื่อนๆมักสิถามหา ก็เลยนำมาลงให้กัน เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมนะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปอีกท่านหนึ่งเป็นของแอดรัชนกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพื่อใช้เลขวิ่ง เลขวิ่งตัวเดียวล่างแอดรัชนกขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดรัชนกนะคะ ขออนุญาต แบ่งปันในช่อง YouTube เยาวันนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิให้มาสองสูตรงวดที่แล้วเพิ่นชนกันตัวเดียวคือหนึ่ง งวดที่แล้วนี่สูตรหนึ่งก็ให้หนึ่งสูตรสองก็ให้หนึ่งงวดนี้บ่ชนค่ะพี่น้องค่ะงวดหนึ่งให้ศูนย์ เอ่อสูตรหนึ่งให้ศูนย์สูตรหนึ่งให้หก ในกระไดเลขหางเดียวล่างคือศูนย์หกหกศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่ามันสิมาว่ามันสิเข้าบ่ แล้วก็นี่เป็นชุดเต็มของเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะชุดเต็มของแอดรัชนกนะคะ เน้นหกสองสองหกเพิ่นเน้นให้ เพิ่นสิมี เลขสองหางให้นำนะคะพี่น้องเนาะ สองหกหกสองแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หก แต่ว่าเพิ่นเน้นหกสองนะคะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ